เพจ Facebook Army Military Plus ซึ่งเป็นเพจที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดครับผู้ชมครับ ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอของทหารกัมพูชา ซึ่งเป็นการฝึกของทหารพลร่มรบพิเศษ ของกองพันคอมมานโดที่ 1 แขนงขนส่งทางอากาศ หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ 911 SF 911 แห่งกองทัพบกกัมพูชาที่จังหวัดพระตะบอง พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า หากมีรบรอบสาม เสียมเจอแน่ เราบุกถึงกรุงเทพด้วยเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังอย่างดุเดือด จนเอาชาวเน็ตไทยอดขำไม่ไหว
เพจ Facebook Army Military Plus ซึ่งเป็นเพจที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดครับผู้ชมครับ ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอของทหารกัมพูชา ซึ่งเป็นการฝึกของทหารพลร่มรบพิเศษ ของกองพันคอมมานโดที่ 1 แขนงขนส่งทางอากาศ หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ 911 SF 911 แห่งกองทัพบกกัมพูชาที่จังหวัดพระตะบอง พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า หากมีรบรอบสาม เสียมเจอแน่ เราบุกถึงกรุงเทพด้วยเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังอย่างดุเดือด จนเอาชาวเน็ตไทยอดขำไม่ไหว
ไมกี้ 1 ไมกี้ 2 อัลฟา 00 บราโว 00 จากซีโร่
ยิง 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 ยิงมัน ยิง ยิง ยิง
0 สูง 62 ระยะ 400 เครื่องยิงระเบิด เครื่องยิง
และนอกจากนี้ครับ ทางเพจครับยังได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุข้อความว่าพื้นที่ชายแดนขณะนี้ น้ำสำหรับอุปโภคบริโภคเริ่มขาดแคลน เนื่องจากกำลังย่างเข้าสู่ช่วงหน้าแล้ง ยังนับว่าไทยเราโชคดี ที่ทหารไทยยังมีหลวงพ่อและชาวบ้าน ร่วมแรงร่วมใจกันเจาะน้ำบาดาล เพื่อประคับประคองกำลังพลในพื้นที่ ส่วนทหารเขมรเพื่อนบ้านครับ ก็ต้องหาทางดูแลกันเองตามอัตภาพและกำลังที่มี
ទីអស់បងប្អូននេះ ចង់ថតដែរ តែផ្លូវវាដើរមកឃើញទៅវាអត់ចិត្ត វាអត់មានអីបងប្អូនអើយ លឺចូលបាយធ្វើដំណើរឡើងភ្នំចុះភ្នំមានអី បាក់ចង់បងប្អូនឆេះអស់ ងាយស្រួលទេបងប្អូនអើយ អ្នកនៅជួរមុខ។